เรื่องจริงสุดแปลกที่ห้ามทำโดยเด็ดขาดหากคุณได้ขึ้นไปบนยานอวกาศ ห้ามโรยเกลือหรือพริกไทยในอวกาศ ในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วง สิ่งที่เป็นผงอาจทำให้เข้าตาและที่สำคัญคือเข้าไปในเครื่องมือและอาจทำให้เกิดความเสียหายได้ นาซาจึงใช้เกลือและพริกไทยในรูปแบบของเหลวแทน ห้ามจุดไฟหรือจุดเทียน ไฟบนโลกต้องการอากาศไหลเวียนแต่ในอวกาศไม่มีการพาความร้อนแบบนั้น เปลวไฟในอวกาศจะเป็นลักษณะกลมๆ และนิ่งๆแทน ที่แย่ไปกว่านั้นคือการจุดไฟอาจทำให้ออกซิเจนหมดเร็ว และทำให้ไฟลุกลามไปในสถานีอวกาศได้ง่าย ห้ามผายลมแรงเกินไป แม้จะฟังดูตลก แต่ในสภาวะไร้น้ำหนักแรงดันจากการผายลมอาจทำให้ร่างกายเคลื่อนลอยไปคนละทิศละทาง นักบินอวกาศต้องควบคุมอาหาร เพื่อไม่ให้เกิดแก๊สมากเกินไป ห้ามกินขนมปังแบบปกติ เพราะเศษขนมปังอาจลอยไปทั่วและอาจเข้าไปสู่ช่องอากาศหายใจหรือเครื่องมือไฟฟ้าได้ง่าย จึงนิยมใช้ขนมปังแผ่นบาง ไม่มีเศษหลุดแทน ห้ามร้องไห้แรงๆ น้ำตาจะไม่ไหลลงเหมือนอยู่บนโลก แต่อาจก่อตัวกันเป็นหยดน้ำแล้วติดอยู่ที่ตา ห้ามโกนหนวดแบบแห้ง เศษขนจะลอยในอวกาศทำให้เกิดปัญหาสุขภาพและติดอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆ นักบินอวกาศจึงใช้มีดโกนหนวดแบบเปียก หรือโกนแบบดูดฝุ่นแทน ห้ามใช้น้ำหอมหรือสเปรย์เพราะกลิ่นจะไม่สลายเหมือนบนโลก ทุกสิ่งต้องผ่านการรับรองว่าปลอดกลิ่นแรงก่อนขึ้นอวกาศ หลุยส์ ปาสเตอร์ แพทย์ผู้คิดค้นวัคซีนพิษสุนัขบ้า ปาสเตอร์ค้นคว้าเกี่ยวกับโรคนี้โดยการใช้หลอดทดลอง ที่ใต้ปากของสัตว์ที่ป่วยเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำลายทำให้เขาได้รู้ว่าเชื้อโรคของพิษสุนัขบ้าดำรงชีพอยู่ในน้ำลายของสัตว์ ต่อจากนั้นปาสเตอร์ก็นำตัวอย่างน้ำลายมาเพาะเชื้อ แล้วก็สามารถผลิตวัคซีนสำหรับป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้สำเร็จ แต่กระนั้นก็ตามปาสเตอร์ก็ยังไม่กล้าที่จะนำวัคซีนนี้มาทดลองกับมนุษย์ จนกระทั่งเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนำบุตรชาย เก้า ปี ชื่อโจเซฟ ไมสเตอร์ มาให้ปาสเตอร์รักษาเนื่องจากลูกของเขาถูกสุนัขบ้ากัด ด้วยเหตุนี้เองปาสเตอร์จึงตัดสินใจทดลองวัคซีนของตน เนื่องจากเด็กชายโจเซฟต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนจากเชื้อพิษสุนัขบ้า ปาสเตอร์จึงตัดสินใจทดลองวัคซีนพิษสุนัขบ้ากับเด็กคนนี้ ซึ่งผลของวัคซีนก็ทำให้เด็กโจเซฟรอดชีวิตได้อย่างมหัศจรรย์ พร้อมกับทำให้บุคคลทั่วไปได้ทราบว่าหลุยส์ปาสเตอร์สามารถเอาชนะโรคพิษสุนัขบ้าได้แล้ว สุสานโรนิน ซามูไรไร้นาย สี่สิบเจ็ด คน เขาคงจากความจริงในสมัยเอโดะ ตำนานเล่าว่าอาซาโนะไดเมียวแห่งแคว้นอาโกะถูกยั่วยุโดยเจ้าหน้าที่ราชสำนัก ชื่อคิระโยชินากะ จนเกิดการทะเลาะวิวาทในปราสาทเอโดะ ซึ่งถือเป็นสิ่งต้องห้าม อาซาโนะจึงถูกสั่งให้ควานทองของตนเอง ส่วนคนของเขาถูกปลดและกลายเป็นโรนินในทันที สี่สิบเจ็ด โรนินในกลุ่มซามูไรที่ภักดีต่ออาซาโนะนำโดยโออิชิโยชิโอะได้วางแผนล้างแค้นเป็นเวลานานกว่าหนึ่งปี พวกเขาเสแสร้งทำเป็นว่าเหมือนไม่สนใจ รอจังหวะที่เหมาะสม ในที่สุดพวกเขาก็ล้างแค้นได้สำเร็จ หลังจากการล้างแค้นพวกเขาถูกจับกุมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คน และถูกสั่งให้ควานทองของตนเองเพื่อรักษาเกียรติในฐานะซามูไร นี่เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ยกย่องถึงคุณธรรมของซามูไร ความจงรักภักดี ความกล้าหาญและเกียรติ เรื่องนี้กลายเป็นตำนานระดับชาติ จนเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์และนิยายหลายเรื่อง สุสานแห่งนี้ตั้งอยู่ในวัดเซนกากุจิในโตเกียว คุณเคยลองนึกภาพไหมว่าถ้าเครื่องบินพาณิชย์ต้องลงจอดฉุกเฉินกลางแม่น้ำที่ทอดยาว จะเป็นแบบไหน และคิดว่าจะมีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องจริงสุดอัศจรรย์ของ ยู เอส Airways Flight หนึ่งห้าสี่เก้า ปาฏิหาริย์แห่งแม่น้ำฮัดสัน เสียงกัปตันที่เปลี่ยนชีวิตคน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนไปตลอดกาล ในวันที่อากาศหนาวเย็นของ สิบห้า มกราคม ปี สองพันเก้า ที่สนามบินลากาเดียนครนิวยอร์ก เที่ยวบิน ยู เอส Airways Flight หนึ่งห้าสี่เก้า กำลังเตรียมออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองชาร์ลอตต์ รัฐแคโรไลนา เครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ ลำนี้บรรทุกผู้โดยสาร หนึ่งร้อยห้าสิบ คน กับลูกเรืออีก ห้า คน รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชีวิต กัปตันเชอร์ลี่ ซอลลี่ เซนเลนเบอร์เกอร์ นักบินมากประสบการณ์วัย ห้าสิบเจ็ด ปีกับผู้ช่วยนักบินเจฟสกายกำลังขับเครื่องบินขึ้นจากรันเวย์อย่างราบรื่น ทันใดนั้นเสียงกระแทกก็ดังขึ้นจากด้านหน้าของเครื่อง เสียงเครื่องยนต์เริ่มผิดปกติ ทั้งห้องโดยสารได้กลิ่นเหม็นไหม้และมีกลิ่นแปลกๆ ผู้โดยสารหลายคนเริ่มมึนงงและหันมองหน้ากัน แล้วเสียงจากห้องนักบินก็ดังขึ้นว่าเราโดนนกชนเครื่องยนต์ เครื่องบินพุ่งชนนกห่านแคนาดาอย่างรุนแรง ทั้งเครื่องยนต์ซ้ายและเครื่องยนต์ขวาหยุดทำงานแทบจะทันที เครื่องบินที่หนักหลายสิบตันกำลังร่วงหล่นลงกลางมหานครนิวยอร์ก การตัดสินใจใน สองร้อยแปด วินาที กัปตันซัลลี่มีเวลาเพียง สองร้อยแปด วินาทีเท่านั้นในการตัดสินใจว่าจะพาเครื่องลงจอดที่ไหน เครื่องสูงแค่ สองพันแปดร้อย ฟุต และลดระดับอย่างรวดเร็ว เขาลองติดต่อห้องบังคับการเพื่อจอดฉุกเฉินที่สนามบินใกล้ๆ สนามบินอยู่ไกลเกินไปและเขารู้ดีว่าถ้าฝืนบินต่อไปเครื่องบินจะตกกลางเมืองและอาจฆ่าชีวิตผู้คนอีกนับร้อยบนพื้นดิน เขามองลงไปเห็นเส้นน้ำที่ทอดยาวของแม่น้ำฮัดสันหนาวเย็นและไหลเชี่ยวแต่นั่นคือโอกาสสุดท้าย เขาตัดสินใจที่จะลงจอดกลางแม่น้ำ เครื่องบินร่วงลงอย่างรวดเร็วกัปตันกับผู้ช่วยพยายามควบคุมทิศทาง และมุมเครื่องบินให้เหมาะสมที่สุด หากตกแรงเกินไป หรือปีกกระแทกก่อน อาจทำให้เครื่องระเบิดได้ เครื่องบินกระแทกผิวน้ำและค่อยๆถลายไปตามแม่น้ำ มหัศจรรย์ที่โลกต้องจดจำ ผู้โดยสารต้องรีบออกจากเครื่อง ปีนลงบนปีกเครื่องบินที่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำ น้ำเย็นจัดจนแทบจะช็อก แต่ไม่นานนักเรือข้ามฟากเรือกู้ภัยและตำรวจน้ำก็มาถึงพร้อมช่วยเหลือผู้รอดชีวิตทั้งหมดขึ้นฝั่ง เรื่องราวและข่าวสุดอัศจรรย์ ไม่มีใครเสียชีวิตเลย นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เครื่องบินพาณิชย์ตกลงแม่น้ำโดยไม่มีใครเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากคนธรรมดา กัปตันซัลลี่กลายเป็นฮีโร่โดยไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่พูดมาก เขาไม่โอ้อวด เขาแค่บอกว่าผมก็แค่ทำตามในสิ่งที่ผมถูกฝึกมาเป็นอย่างดีที่สุด เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนได้กลับบ้าน ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ เรื่องราวสุดอัศจรรย์ฮีโร่ที่มีตัวตนอยู่จริงๆการเดินทางด้วยเครื่องบินถูกมองว่าเป็นหนึ่งในวิธีการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดในโลก แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมบางเหตุการณ์ได้ ย้อนรอยห้าเหตุการณ์เครื่องบินตกครั้งใหญ่ในยุโรปที่ไม่เพียงแต่เป็นโศกนาฏกรรมที่สลดใจเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมการบินต้องเปลี่ยนแปลงมาตรการความปลอดภัยไปตลอดกาล ฝรั่งเศสปี สองพันสิบห้า เครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ พุ่งชนเทือกเขาแอลป์ นักบินผู้ช่วยจงใจขังตัวเองในห้องนักบิน และลดระดับเครื่องบินจนตก ผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิตทั้งหมด การสืบสวนพบว่าผู้ช่วยนักบินป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และมีแนวโน้มฆ่าตัวตายแต่ปกปิดข้อมูลกับบริษัท เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎทั่วโลก คือต้องมีลูกเรือสองคนในห้องนักบินตลอดเวลา และปรับปรุงการตรวจสุขภาพจิตของนักบิน เหตุการณ์ต่อมาท่าอากาศยานเตเนริเฟ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สเปน หมู่เกาะคานารี เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด สองลำ เค แอล เอ็ม และ แพลนแอม ชนกันบนรันเวย์ที่สนามบินโรสโดเรโอส มีหมอกหนาทึบบวกกับการสื่อสารคลาดเคลื่อนทำให้ เค แอล เอ็ม เข้าใจผิดว่าได้รับอนุญาตให้ขึ้นบิน เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าร้อยแปดสิบสาม คน เป็นเหตุการณ์เครื่องบินชนกันที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ทำให้มีการปรับปรุงภาษาอังกฤษมาตรฐานการบิน หอบังคับการบินทั่วโลกเข้มงวดเรื่องการใช้คำชัดเจน และฝึกการสื่อสารในหมอกหรือสถานการณ์ฉุกเฉิน Air France สี่สี่เจ็ด ปี สองพันเก้า เหนือมหาสมุทรแอตแลนติก เครื่องบิน Airbus เอ สามสามศูนย์ บินจากริโอไปยังปารีส เครื่องได้ตกกลางมหาสมุทรเสียชีวิต สองร้อยยี่สิบแปด คน ใช้เวลาเกือบ สอง ปีจึงกู้กล่องดำได้ สาเหตุเกิดจากท่อวัดความเร็วอุดตันจากน้ำแข็ง ทำให้ระบบควบคุมผิดพลาด นักบินตอบสนองผิดพลาด ดึงเครื่องขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เครื่องเสียการทรงตัว และทำให้เครื่องบินตกกลางมหาสมุทร ผลกระทบได้มีการปรับปรุงการฝึกนักบินให้รับมือกับระบบอัตโนมัติที่ล้มเหลว และพัฒนาเทคโนโลยีแจ้งเตือนการตก และระบบติดตามของตำแหน่งของเครื่องบิน เหตุการณ์ต่อมา ล็อกเกอร์บี แพนแอม หนึ่งศูนย์สาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด สกอตแลนด์ เครื่องโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด ระเบิดกลางอากาศ เหนือเมืองล็อกเกอร์บี มีผู้เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบ คน รวมผู้คนที่อยู่บนพื้นดิน สิบเอ็ด คน สาเหตุมาจากการก่อการร้าย ระเบิดที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางวางในห้องเก็บสัมภาระ เหตุการณ์นี้ได้นำไปสู่มาตรการการตรวจสอบสัมภาระที่เข้มงวดยิ่งขึ้น เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้มีการติดตั้งเครื่องสแกนระเบิดในสนามบินหลายแห่ง เหตุการณ์ต่อมาสเปนแอร์ ห้าศูนย์สองสอง ปี สองพันแปด มาดริด สเปน เครื่อง เอ็ม ดี แปดสิบสอง ของสเปนพยายามบินขึ้นจากสนามบิน บาราคัส มาดริด แต่ตกในรันเวย์เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน รอดชีวิตเพียง สิบแปด คน เหตุการณ์นี้ทำให้มีการตรวจสอบระบบการเตือนภัยก่อนบินของ เอ็ม ดี แปดสิบสอง ทั่วโลก และปรับปรุงรายงานการตรวจสอบก่อนบินให้ละเอียดขึ้น เที่ยวบินมรณะที่เกิดขึ้นจริงในยุโรป แต่สายการบินทั่วโลกก็ยังปรับปรุงความปลอดภัยอยู่เสมอ ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ แต่ยัง คุณเคยเชื่อไหมว่าคนเราสามารถต่อรองกับปีศาจได้จริง บางตำนานเป็นเรื่องเล่าบางตำนานถูกจารึกไว้บนแผ่นหิน บนผนังโบสถ์และในดวงจันทร์ เขาคือผู้ชายที่หลอกลวงปีศาจด้วยเงื่อนไขที่ไม่มีใครกล้าคิด เขาเสกวิญญาณจากกระจกเรียกความตายด้วยคาถา ดินแดนและคำสาปอยู่เคียงข้างกัน ตำนานนักเวทผู้เล่นกลกับปีศาจของประเทศโปแลนด์ ระวังให้ดี อย่าเซ็นสัญญาหรือเซ็นชื่อถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณฉลาดกว่าปีศาจ นานมาแล้วในศตวรรษที่ สิบหก ณ กรุงคราคูฟ ประเทศโปแลนด์มีชายคนหนึ่งผู้แปลกแยกจากโลกของคนธรรมดา เขาไม่สนใจในเรื่องของการค้าไม่สนใจอำนาจทางการเมือง เขาคลั่งไคล้ในเวทมนต์และศาสตร์ต้องห้าม ชื่อของเขาคือพันทรัสออฟสกี้ จุดเริ่มต้นของการล่าความรู้ พันทรัสออฟสกี้เป็นบุตรของตระกูลขุนนาง เขาเดินทางไปเรียนวิชาเรื่องแร่แปรธาตุ วิญญาณวิทยา และพิธีกรรมโบราณจากทั่วทุกสารทิศ ว่ากันว่าเขาเคยฝึกฝนในเยอรมัน ฝรั่งเศส และแม้แต่ลัทธิในทรานซิลเวเนีย แต่สิ่งที่เขาแสวงหามากที่สุดก็คือพลังในการมีชีวิตเป็นอมตะ และแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้พบมัน ข้อตกลงกับปีศาจ ใต้แสงเทียนในห้องใต้ดินของโบสถ์ร้างแห่งหนึ่ง พันทัสออฟสกี้ เขียนวงแหวนเรียกปีศาจด้วยเลือดของตนเอง และเรียกปีศาจแห่งพันธสัญญาออกมา เขาได้เสนอข้อตกลงให้ข้าล่วงรู้ความลับของโลกและพลังงานของพ่อมดแลกกับวิญญาณของข้า แต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียว เจ้าจะรับวิญญาณของข้าก็ต่อเมื่อข้าได้เหยียบแผ่นดินของกรุงโรมเท่านั้น ปีศาจได้หัวเราะในเงามืดและตกลง เพราะมันเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วมนุษย์ทุกคนย่อมพลาด ช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์หลังจากนั้นชื่อเสียงของพันทับออสกีก็ได้โด่งดังไปทั่วสารทิศ เขาขี่ไก่ยักษ์สีดำเดินทางผ่านอากาศสร้างตึกจากอากาศ พันทรัสออฟสกียังมีกระจกวิเศษที่ทำจากเงาของจันทราว่ากันว่ากระจกบานนี้ร่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอนาคต ตำนานเล่าว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง นโปเลียนโบนาปาร์ตเคยลองมองเข้าไปในกระจกเพื่อดูภาพแห่งชัยชนะของตนในยุโรป แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ชัยชนะ แต่หากเป็นภาพทุ่งหิมะโล่งๆที่เต็มไปด้วยศพและมงกุฎที่ร่วงจากศีรษะ และหลังจากนั้นหนึ่งปี จักรวรรดิของเขาก็ได้ล่มสลาย ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเป็นต้นมา กระจกวิเศษของพันทัสออฟสกีได้เก็บไว้ในโบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองเวสกูป จุดจบที่ไม่คาดคิดปีศาจไม่เคยลืมสัญญา มันเฝ้ารอและเฝ้ามอง จนกระทั่งวันหนึ่ง พันทัสออฟสกีเดินทางผ่านเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งบังเอิญเมืองนั้น ตีเป็นภาษาโปแลนด์แปลว่าโลง ปีศาจหัวเราะกึ่งก้อง มันรอชั่วโมงนี้มานาน ข้อตกลงสำเร็จแล้ว มันปรากฏขึ้นต่อหน้าของเขาในโรงแรม พร้อมจะลากเขาไปลงนรก พันทัสออฟสกีพยายามหนี และหมดหนทางในวินาทีสุดท้าย เขาเขาทรุดลงกับพื้น สวดมนต์อ้อนวอนต่อหน้าพระแม่มารี เพื่อขอความเมตตา และพระแม่มารีก็รับฟังคำสาปสุดท้ายปีศาจไม่สามารถฟื้นพลังแห่งความสว่าง แต่มันก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ มันจึงโยนร่างของพันทัสออฟสกีขึ้นไปบนดวงจันทร์ ให้เขาเป็นนักโทษในความว่างเปล่าตลอดกาล คนโบราณเชื่อว่าหากคุณมองพระจันทร์ในคืนเพ็ญให้ดี คุณจะเห็นนางชายคนหนึ่งกำลังนั่งมองลงมา และหัวเราะเยาะมนุษย์ทุกคนที่คิดว่าตนสามารถเอาชนะปีศาจได้โดยไม่ต้องชดใช้ และนั่นคือตำนานของผู้ชายที่ฉลาดกว่าใครยกเว้นปีศาจพันทัสออฟสกี ทุกคนเชื่อตำนานเรื่องนี้หรือไม่ เรื่องเล่าสยองขวัญที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษที่คุมขังและประหารนักโทษระดับสูง Tower of London หอคอยลอนดอนเป็นหนึ่งในสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในประเทศอังกฤษ และยังเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับความหลอนเรื่องลี้ลับและวิญญาณ สถานที่แห่งนี้ยังขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดของยุโรปอีกด้วย ที่นี่ไม่ใช่แค่หอคอยเก่า แต่มันคือหลุมศพแห่งความลับและเสียงกรีดร้องจากวิญญาณที่หาทางออกไม่ได้ หอคอยขาวหัวใจของเงามืดกลางกรุงลอนดอนอันสว่างไสวด้วยแสงเมือง มีป้อมปราการที่ตั้งตระหง่านมามากกว่า เก้าร้อย ปี และมีตำนานที่เล่าขานกันต่อมาหลายศตวรรษ ที่แห่งนี้สร้างขึ้นโดยพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งเพื่อคุมอำนาจของกรุงลอนดอน แต่สิ่งที่เริ่มต้นด้วยเหล็กและหินกลับถูกหล่อหลอมด้วยเลือดน้ำตาและเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน มันไม่ใช่แค่กำแพงเก่าๆ แต่มันคือห้องจองจำ ความทรมานนับศตวรรษ บางคนถูกทรมานจนเสียสติ บางคนถูกประหาร และสถานที่แห่งนี้ยังได้รับการยืนยันจากผู้คุมและนักท่องเที่ยว ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกถึงพลังงานลี้ลับบางอย่าง และเห็นดวงวิญญาณและเสียงหัวเราะของเด็ก และเคยเห็นวิญญาณในยามค่ำคืน เขาสัญญาว่าจะรักฉัน แต่กลับเป็นคนที่สั่งตัดหัวฉัน แอนโบลีนคือหนึ่งในวิญญาณที่เลื่องลือที่สุดของหอคอย คำบอกเล่าหลายร้อยปียืนยันตรงกันว่ามีร่างผู้หญิงใส่ชุดโบราณ ปรากฏยามดึกเดินเงียบๆพร้อมหัวที่หลุดออกจากคอ ความหลอนที่เลื่องลือต่อมามาร์กาเร็ตโพลหญิงชราผู้ถูกสังหารด้วยดาบ ปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในยุคของพระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด ท่ามกลางการเมืองวังวนของศาสนา ความกลัวและอำนาจ ผู้หญิงชราคนหนึ่ง ถูกนำตัวไปยังลานประหารในเกาะทาวเวอร์กรีน มาร์กาเร็ตโพลอายุ หกสิบเจ็ด ปี หญิงชราผู้สูงศักดิ์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด มาร์กาเร็ตถูกจับกุมด้วยข้อหากบฏ โดยกล่าวหาว่าเธอสนับสนุนลูกชายของตน ซึ่งหนีไปยุโรปเพื่อสนับสนุนคาทอลิก ไม่มีการไต่สวน ไม่มีพยานหลักฐาน มีเพียงคำสั่งที่ให้ประหารเธอเสีย ตำนานกล่าวว่าวันที่เธอถูกนำตัวออกมา ผู้คนต่างหวังเห็นหญิงชราสูงศักดิ์ยอมรับชะตากรรมอย่างสงบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นการประหารที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ เธอปฏิเสธที่จะก้มหัวลงบนแท่นประหาร ยืนหยัดในศักดิ์ศรี พูดเพียงว่าฉันไม่ได้ทำสิ่งผิดบาป ฉันคือผู้บริสุทธิ์ เมื่อเพชฌฆาตลงดาบครั้งแรกพลาดเป้า มาร์กาเร็ตได้วิ่งหนีไปทั่วลานประหาร ผู้คนในเหตุการณ์บางคนอาเจียน บางคนร้องไห้ บางคนสวดมนต์ เพชฌฆาตไล่ตามพร้อมกับฟันแล้วฟันเล่า มีบางบันทึกกล่าวว่าเธอถูกฟันถึง สิบเอ็ด ครั้งก่อนร่างจะล้มลงอย่างไร้ลมหายใจ ผู้คุมรุ่นต่อมารายงานว่าในคืนที่ฝนตกหนักหรือคืนที่เงียบผิดปกติ ได้ยินเสียงฝีเท้ากับเสียงร้องไห้ บางคนกล่าวว่าเคยเห็นร่างหญิงชราผมขาวยืนอยู่กลางสนาม นักท่องเที่ยวหลายคนรู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก เมื่อยืนอยู่จุดบริเวณที่เธอถูกฟันแล้วฟันเล่า ในภายหลังนักประวัติศาสตร์และโบสถ์หลายแห่งเรียกการประหารมาร์กาเร็ตว่าอาชญากรรมที่ถูกทำให้ถูกต้องด้วยอำนาจ และในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก โรมันคาทอลิกก็ประกาศให้เธอเป็นบุญราศีเป็นการยอมรับว่าเธอคือผู้พลีชีพผู้บริสุทธิ์ แต่ถึงจะได้รับการยกย่องความเจ็บปวดของเธอก็ยังสะท้อนอยู่ในผนังหินที่เย็นเยือกของหอคอย ตำนานเฮี้ยนที่เลื่องลือต่อมา เสียงเด็กในหอคอยความไร้เดียงสาที่สาบสูญ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดและเจ้าชายริชาร์ดหรือที่รู้จักกันในประวัติศาสตร์ Princess in the Tower คือหนึ่งในเรื่องที่ลึกลับทางประวัติศาสตร์ที่สะเทือนใจที่สุด เพราะมันเต็มไปด้วยคำถามการหายตัวไปอย่างลึกลับ และข้อกล่าวหาว่ามีการฆาตกรรม เด็กทั้งสองในหอคอยของราชวงศ์เพื่อแย่งชิงบัลลังก์ปีคศ หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม เจ้าชายทั้งสองพระองค์ได้หายตัวไปอย่างลึกลับและไร้ร่องรอย ไม่พบศพ ไม่ได้ยินเสียง ไม่มีแม้แต่รอยเลือด การค้นพบที่ขยองขวัญ คศ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คนงานได้บูรณะหอคอยสีขาว และได้พบกับโครงกระดูกเด็กสองร่าง ที่ใส่เสื้อผ้าในแบบยุคศตวรรษที่ สิบห้า ฝังอยู่ใต้บันไดหิน ต่อมาถูกนำไปฝังใหม่ในเวสต์มินสเตอร์แอบบีและจารึกไว้ว่าเป็นลูกชายของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ สี่ แต่เรื่องนี้ไม่เคยพิสูจน์ ดี เอ็น เอ อย่างเป็นทางการ รายงานหลอนจนขนหัวลุก มีคนได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นในหอคอยในตอนกลางคืน ทั้งๆที่หอคอยนี้ถูกปิดตาย ทหารลาดตระเวนในตอนกลางคืน เห็นเงาสีดำของเด็กชายสองคน และนักท่องเที่ยวบางคนถ่ายภาพแล้วเห็นเด็กผู้ชายแต่งกายโบราณที่ติดอยู่ในภาพ เรื่องราวความหลอนของเจ้าชายได้กลายเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่มีใครคลี่คลาย เรื่องราวความหลอนต่อมาเลดี้เจนเกรย์ราชินีเก้าวันแห่งอังกฤษ ถูกประหารในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อายุเพียง สิบหก ปี บางคนอ้างว่าวิญญาณของเธอถูกพบยืนอยู่เงียบๆ ท่ามกลางทางเดิน เธอได้ขึ้นครองราชย์เพียง เก้า วันเท่านั้นและถูกสั่งประหาร ท่ามกลางปริศนาและการคาดเดามากมายกับเหตุการณ์ประหารครั้งนี้ เรื่องราวความเฮี้ยน ความหลอนที่ยังเต็มไปด้วยปริศนามากมาย ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะผ่านมานานกว่า เก้าร้อย ปี ปัจจุบันนี้ยังมีการจัดทัวร์สำหรับคนที่อยากเข้าไปสัมผัสความเฮี้ยนและความหลอนของหอคอยแห่งนี้ Tower of London สถานที่เฮี้ยนที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ อุดหน้าต่างหนีภาษีเรื่องจริงในยุโรปศตวรรษที่ สิบแปด ลองนึกภาพอาคารบ้านเรือนในยุโรปเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว อาคารเก่าแก่ที่สร้างจากหินผนังหนาหลังคาที่มุงด้วยกระเบื้อง และสิ่งหนึ่งที่อาจสังเกตได้ก็คือ มันไม่มีหน้าต่างหรือไม่ก็มีน้อยอย่างประหลาดใจ คนยุคนั้นไม่ได้กลัวแสงแดด และก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความลึกลับแบบคฤหาสน์ผีสิง แต่เหตุผลจริงๆ ก็คือมนุษย์ทุกคนแทบทุกยุคทุกสมัยที่กลัวเหมือนกันก็คือการเก็บภาษี ภาษีหน้าต่างคือหนึ่งในภาษีที่ประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป มันเคยส่งผลต่อบ้านเมือง และผู้คนในสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมื่อแสงแดดมีราคา เรื่องเริ่มต้นในประวัติศาสตร์อังกฤษ เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก รัฐบาลในยุคพระเจ้าวิลเลียมที่ สาม ต้องการหารายได้เพิ่มจึงออกกฎหมายใหม่ที่มีกำหนดว่าบ้านที่มีหน้าต่างนั้นจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มตามจำนวนหน้าต่าง แนวคิดคือคนรวยบ้านใหญ่หน้าต่างเยอะย่อมจ่ายภาษีได้มากกว่า ฟังแล้วอาจดูไม่เลว แต่ผลที่ตามมากลับกลายเป็นหายนะทางด้านสถาปัตยกรรม เจ้าของบ้านจำนวนมากเริ่มอุดหน้าต่างด้วยอิฐ หรือไม่ก็สร้างบ้านใหม่ โดยทำหน้าต่างให้น้อยที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงภาษี กฎหมายข้อนี้ทำให้บ้านเมืองกลายเป็นภาพหลอนของอาคารหนาทึบที่เหมือนคุก ผู้คนอยู่ในบ้านไม่มีแสงแดดธรรมชาติทำให้สุขภาพย่ำแย่ แม้แพทย์ในยุคนั้นจะเตือนว่าการมีอากาศถ่ายเทเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตมนุษย์ แต่หลายคนก็เลือกความมืดเพื่อประหยัดเงิน บ้านกลายเป็นคุกเมื่อรัฐบาลเรียกเก็บภาษีหน้าต่าง ภาษีแนวนี้ไม่ได้มีแค่ในอังกฤษเท่านั้น ฝรั่งเศส สกอตแลนด์ และบางเมืองในอิตาลีก็เคยมีภาษีคล้ายกัน บ้านเรือนในยุโรปช่วงนั้นจึงมักมีหน้าต่างน้อย หรือมีแต่กลับอุดไว้ภายหลัง บางแหล่งยังมองเห็นรอยอิฐที่ปิดอยู่จนถึงปัจจุบัน สุดท้ายในอังกฤษภาษีหน้าต่างได้ถูกยกเลิกไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด หลังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เป็นภาษีที่ทำลายสุขภาพของประชาชนและลงโทษคนที่ต้องการอากาศบริสุทธิ์ แม้ภาษีนี้จะหายไปนานแล้ว แต่ร่องรอยมันยังคงเหลืออยู่ให้เห็นในอาคารโบราณหลายแห่ง ช่องหน้าต่างที่ถูกปิดลวดลายที่ไม่สมมาตร หรือแม้แต่บ้านที่ไม่มีหน้าต่างเลย ต่อมาประเทศฝรั่งเศสกับภาษีช่องเปิดเริ่มใช้ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ภายหลังการปฏิวัติฝรั่งเศส ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องตลอดจนศตวรรษที่ สิบเก้า กฎหมายได้กำหนดว่าเก็บภาษีตามจำนวนช่องเปิดในอาคาร เช่น หน้าต่างและประตูที่หันหน้าออกสู่ถนนหรือสาธารณะ ยิ่งเปิดมากยิ่งเสียภาษีมาก กฎหมายข้อนี้ถือว่าเป็นตัวบ่งชี้ฐานะทางเศรษฐกิจของเจ้าของบ้าน ผู้คนส่วนใหญ่เลือกลดจำนวนหน้าต่าง หรือสร้างบ้านใหม่ที่มีช่องเปิดให้น้อยที่สุด บางอาคารในฝรั่งเศสจงใจออกแบบให้ดูเหมือนว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เพื่อหลีกเลี่ยงภาษี แต่สุดท้ายกฎหมายข้อนี้ก็ได้ถูกยกเลิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ออกแบบบ้านให้ดูจนเพื่อรอดภาษีเรื่องจริงในอิตาลียุคก่อนร่วมชาติ ประเทศอิตาลีกับการเก็บภาษีแบบคล้ายกันตามขนาดและความหรูหรา อิตาลีโดยเฉพาะในยุคที่ยังเป็นรัฐแยกต่างหากก่อนร่วมชาติ เคยมีการเก็บภาษีอสังหาริมทรัพย์แบบสังเกตภายนอก โดยที่เจ้าหน้าที่ที่เก็บภาษีจะประเมินมูลค่าจากลักษณะภายนอกของอาคาร รวมถึงจำนวนชั้นความหรูหรา ขนาดของประตูและหน้าต่าง ประชาชนบางรายเลือกลดขนาดช่องเปิดโดยการใช้วัสดุราคาถูกหรือพรางความหรูหราของบ้าน ในเมืองเก่าแก่ในประเทศอิตาลีอย่างฟลอเรนซ์หรือเวนิสก็ยังมีบ้านที่ดูแปลกตาเพราะช่องเปิดไม่สมดุลจนถึงปัจจุบัน ประเทศอังกฤษเก็บภาษีหน้าต่าง ฝรั่งเศสเก็บภาษีช่องเปิด ส่วนประเทศอิตาลีเก็บภาษีประเมินตามลักษณะภายนอกของบ้าน เรื่องสุดแปลกในประวัติศาสตร์การเก็บภาษี ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Subscribe and share. Thank you.